เก๊านะครับ ร้านมาการเร็ต คนเพียบจริงๆครับ มามาเก๊านี่ไม่มาร้านนี้เรามาไม่ถึงนะครับมาการเร็ต ว้าว คนเต็มเลย นี่นะครับ ร้านมาการเร็ตนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ขึ้นชื่อของที่มาเก๊าเลยนะครับเดี๋ยวผมพาบุกเข้าไปดูในร้าน นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะ อันละสิบเอ็ดนะครับหกอันสามสิบอันหกอันหกสิบห้านะครับ มาถึงมาเก๊านะครับ ของอร่อยขึ้นชื่อที่มีชื่อเสียงที่มาเก๊านะครับ ก็ต้องอันนี้เลยครับ ทาร์ตไข่นะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือร้านมาการเร็ตนะครับ เป็นร้านขึ้นชื่อที่มาเก๊าเลยนะครับ จะขึ้นชื่อหรือไม่ขึ้นชื่อดูคนสิครับ ยาวออกมานอกร้านเลยนะครับ ร้านอื่นเนี่ยเขาขายทาร์ตไข่กันชิ้นละสิบเหรียญนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาขายชิ้นละสิบเอ็ดเหรียญ แพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าไม่อร่อยจริง ถ้าไม่แน่จริงเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาคนไม่แน่นร้านขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองชิมดูนะฮะว่าจะอร่อยขึ้นชื่อ สมกับการรอคอยหรือเปล่านะครับ อืม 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 ดูเนื้อแป้งครับ เนื้อแป้งนี่มันกรอบร่วนมากนะครับ แล้วก็ ไส้ที่ผมเลือกนี่เป็นไส้ไข่แดงนะครับ ก็ และไส้ที่ผมเลือกนี่เป็นไส้ไข่แดงนะครับ มันไม่มีกลิ่นไข่เหม็นคาวเลยนะครับ เนาะ ทาร์ตไข่ที่นี่นะครับ ทาร์ตไข่ที่นี่นะครับ เขามีอยู่แบบเดียวนะเป็น ไข่แดงนะครับ คือมันไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยอ่ะ มันหอม แล้วก็หวานกำลังดี เปลือกกรอบแล้วก็ร้อนๆนุ่มๆด้วยครับ อร่อยมากนะครับ คือที่ร้านมาการเร็ตเนี่ยนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าอยู่บริเวณแถวจัตุรัสเซนาโด หรือใกล้ๆโบสถ์นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ เราต้องเดินออกจากบริเวณตรงโบสถ์เนี่ยเดินมาถึงที่ร้านเนี่ย ประมาณสิบนาทีนะครับ ก็เหมือนแบบร้านจะอยู่ด้านนอกเลย แต่คน ท้องถิ่นแล้วก็คนต่างชาติที่เขา รู้จักร้านนี้เขาก็จะเดินตามหากันนะครับ หาไม่ยากนะครับ ลองกดใน Google Map ดูนะครับ ร้านมาการเร็ต ขึ้นแน่นอนนะครับใน Google Map ดูสิครับ น่าทานไม่น่าทาน ผมจัดมาหกชิ้นเลยครับ เอาให้เต็มอิ่มเลย